สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
วันนี้นะคะ จะมารีวิว จะมารีวิว
กระจึง
กระทงนะคะ จะเอาแบบไหนสั่งได้เลยเดี๋ยวแม่หนูขี่ไปส่ง
ไปส่งไหนล่ะ ไก่บ่ไปเด้อ
อินเดียก็ไป
ชีโต๊ดอยู่ไหม ชีโต๊ดอยู่บ้านพี่หวานไหม
นี่ยายหนู นี่เพื่อนหนู อันนี้พี่หวาน นี่แม่หนู
ฝามันนี่
อันนี้พี่แต้ม
หวานทำสลัดกัน ลามลาม
นี่ใช้ใช้ไม่มากนะคะเขาแค่ใช้ อะไรไม่รู้ทาแม่
โครนไอติมโครนไอ
โคนไอติมแล้วก็กรรไกรแล้วก็ไอ้นู่นอะไรไม่รู้
กาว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 
อันนู่นอะไรไม่รู้
กาวแล้วก็
อันนั้นแล้วก็อันนี้ค่ะ
อุ้ย อยากได้แบบไหน นี่
แบบนั้นก็ได้
แบบนี้ แบบนี้เหรอ
ใหญ่แล้ว
เอาแบบนี้ไหม หรือจะเอาแบบนี้ ราคาไม่แพง
เท่าไหร่ไม่แพง
เศร้า
เท่าไหร่คะ
ยี่ห้า
ราคาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาท
อันใหญ่สามสิบ
อันใหญ่สามสิบค่ะ
ดื่มทุกอันกูได้บอก
อันใหญ่สามสิบนะแม่
ค่ะ
อันเล็กล่ะ
มีอยู่แล้วอันใหญ่
ใครจะไป
เท่ากันหมด
ไปกวยน้องเลย
แต่ตัวนั้น
อุ๊ยลืมไปปอไปกล้วยน้องหน่อย ไม่งั้นก็ถ่ายแทนเรา
ไปกวยน้องเลยเหรอ ไปไปกวยน้องไป
นี่ค่ะ
โทรศัพท์เก็บไปก่อนเดี๋ยวแบกเบิด
จะเอาแบบไหนดีคะ
กูแรงกูเลยเดี๋ยวซะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วย
กดตับตะไคร้เหรอคะ
ค่ะ
ไม่ปวดค่ะ
มีใบมะกรูดด้วยไหม
จะได้ต้มยำด้วย
ไม่ ไม่มี อย่างนี้สวยสวย
อืมกรอบอยู่จน
จนจนป้าแตนทำไม่ทันแล้วตอนนี้
โอ
นี่สวย
มีเด็กมาสั่งเอาสั่งเอานะคะ
้พี่แต้ม
สวยมาก
เห็ดเร็วเถอะวะ
เพราะว่าจุ่มเอาจุ่มเอาแล้วก็ติด
อย่างกับของแท้อะค่ะ
นี่ก็เอาอันซุ่มนั้นมาใส่น้ำก็ใส่
ของแท้นี่ เหี่ยวหมดเลย
ใหญ่ใส่
<laughs> นี่หนูจะจับกินแล้วนะ
จับไม่ได้จับแล้วหลุดหมดเลย
เลย
ใช่
ยำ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 อร่อยอร่อยนะคะ
ขาวแค่กับเขียวแล้วนะ
มันเหนียวแล้วนะตัวนี้เหนียวแล้วเนี่ยนะ
อันนี้แม่เล็กกูหู
แล้ววันนี้ก็ขอ
ก็แกะออก
เมื่อแหละ
ให้กดไลค์ด้วยนะคะ
อ่านนะครับ
ขอให้แสดงความคิดเห็นด้านล่างเลยนะคะ
กินโยกินอาหาร
โอ๊ยฉันละหนวกหู
แต่ว่านี่มันมันสิรสจืด
วันนี้
ตัวนี้มันสิมันเพราะว่าเขาเฮ็ดมาเพื่อขายเพื่อ
ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย